เพื่อนๆจำท่านี้ไว้นะครับ นี่คือท่าแห่งความอร่อยแหมทำเสร็จแล้วก็เขินเลย ผมอยู่ที่ครัวแม่เจี๊ยบครับ ร้านอาหารใต้รสเด็ดแหมก่อนจะมารีวิวก็ต้องออกกำลังกายกันนิดนึงนะ สวัสดีครับผมแอดมินเต้จ๊าบอย่าลืมกดติดตามกันให้ด้วย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศร้านของเขานะครับ ค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวสมกับเป็นร้านอาหารไทยร้านอาหารใต้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าอาหารของเขาจะเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง เราจะถึงภาคใต้ไหมวันนี้ เดี๋ยวมาดูกัน อย่างแรกมาแล้วครับ แกงเหลืองปลากระพง รสชาติค่อนข้างเข้มข้นร่อยแรง สมกับความเป็นใต้ ปลาชิ้นใหญ่ๆ จานนี้ หนึ่งแปดศูนย์ ต่อมาก็คือใบเหลียงผัดไข่นะครับ อาหารสุดคลาสสิกของชาวใต้เขา จานนี้ หนึ่งสองศูนย์ ต่อมาเป็นพะโล้โอ้โห น่ากินมากเพื่อนๆ จานนี้กินกับข้าวนะ รสชาติเข้มข้นมากกินกับข้าวแหมกำลังพอดีเป๊ะ หนึ่งสามห้า ต่อมาเป็นปลาทรายทอดขมิ้นเพื่อนๆ ใครๆก็รู้ว่าปลาทอดของชาวใต้เขาจะทอด